อยู่เลี้ยงสัตว์
ตลาดเดม
อะไรมาขับเข้าเมือง
โอ้ย เฮ้ย
ช่วงช่วงล่างเราต้องใส่
จ้ะไม่อ่าใส่หมดยกเว้นเบรกอุ้ย ไอ้ทีทีเดียวตายเลยอ่ะ โอ้โหโกงเกินครับทีทีเดียวตายเนี่ย มาแล้วโดนปีศาจเมื่อกี้โดนปีศาจตีทีเดียวตายเลยอาวุธอะไรกันไม่รู้
ไหนอะพี่ดีมา
เอาชื่อกูปั๊มเพชรทำไมวะเนี่ย
พี่ดำมีกล่องตีอีกไหมพี่
ไอ้ดีไม่รู้เรื่องนะเสียงตัดนะน้อง
พี่ดีม
มีมีมีเดี๋ยวเอาให้ไอ้ดิดดิดอยู่ไหมดิด
มันเมมไม่บ่ดีมอ่ะ
พี่อยู่ครับ
เจอเลเวลล่างดิดพี่กำลังกลับเข้าเมือง หัวโผล่ครับเก็บหัวด้วยครับ
ไอ้แม่งรอไปร้อยเจ็ดสิบสี่ทีแม่งเอางอมเลย
หัวกูโต
ที่
คนนึงลืม
หัวอะไรครับที่โตนี่หัวอะไรครับ
คุย
ทะเบียนหนึ่งสามสาม คุณมันเหมือนอีกคนนึงเลยที่ชื่ออะไรอ่ะ
ไหนเจอมันอยู่ที่ไหนอีกเมื่อกี้มันมึงมึงรอเสร็จปุ๊บหมอชุบใช่ป่ะมึงดักเอามันต่อเลย ไอตัวเมื่อกี้น่าจะเกิดโรงพยาบาลมั้งไอตัวใส่หมวกใส่ฮู้สีขาวอะที่กูอุ้มมันอะ
ไม่น่าทันแล้วพี่มันน่าจะไป
ไม่ไม่ตัวที่ผม
เกี่ยวนะกูพูดดำ
โอเคครับคนละคนละคนละสีกัน
คนหนึ่งก็ได้นั่งมือ
ไหนพี่โรงพยาบาลหลัก
รถอย่างซิ่งเลยครับ ตำรวจไม่ได้แอมไม่ไม่เห็นแม้แต่ฝุ่น
ไอ้ยี่ดูทรงรถยังไม่ได้แต่งเลย
แต่งแล้วโอ้โห ผมแต่งแล้ว
ใช่มันนะ
พี่ได้เปลี่ยน
สปอยเลอร์สปอยเลอร์ก็ไม่มี
ใส่สปอยเลอร์แล้วมันสะบัดครับเลยต้องถอด
อาแปดล้อมันไม่เสียเลย
เดี๋ยวคอยดูนะแต่แม็กเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูแม็กเรนในเมืองนะไม่ไม่มีใครใส่สปอยเลอร์ ถอดเท่กว่าหล่อกว่าเยอะเชื่อผม
สุดท้ายเดี๋ยวก็โดนเขาตีอยู่แล้วก็ไปนั่งกอดหมีอยู่ตรงนู่นน่ะแลนขาวอ่ะ
อยากโดนตีมากเลยเมื่อไหร่เขาจะขึ้นแก๊งกันมาตีเนี่ยนี่เหงามากเลยครับเนี่ย
เล่นพี่งอมเลยว่ะน้องชาย
เดี๋ยวก็มาแล้วมันก็เตรียมตัวไปนั่งกอดหมีอยู่อ่ะ
เฮ้ยเรเบลล่างไปทางไหนวะนี่วะวะ
อีกยี่หกทีอ่ะเฮียไม่เอากูงอมเลยอ่ะ
เหนื่อยเฮีย
เป็นร้อยกว่าน้องชาย
พี่บอกให้นะคือคนที่ดวงดีเนี่ยคือคนที่ขยันเว้ยคนที่ดวงไม่ดีอ่ะมึงจำไว้เลยก็ตีไปว่าไม่ขยัน สามวันแรกตอนเมืองเปิดพี่นอนแค่สี่ชั่วโมงเองมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด
ไม่นะ
ไม่นะพี่ผมร้อย
ทุกวันอยู่ทุกเวลา
สี่สี่สี่ชั่วโมงนี่พี่ฟาร์มหรือเปล่าที่เหลือ
สี่ชั่วโมงเนี่ยมึงเอาตัวมาทิ้งไว้แล้วมึงก็แกล้งเนียนอยู่
พูดเหมือนน้องในวอลเลย
เฮียเขาเห็นกันหมดอ่ะ
เฮ้ยผมฟาร์มเยอะอยู่
เฮียกะไม่ตกเงินเลยดิ
ไหนมาพี่มาละ
ไปไหนมาครับ
อุ้มมา
ไอเป็นคนขยันหรือเปล่า
คนขยันไปนอน
เหมือนโดนนัวเลยอ่ะ
มาเร็วมามามาเอาดิสมาดิสมา
กูสู้ขาดใจเรื่องนี้ว่าคนขยัน
ตัวอะไรนี่
มึงเอากี่กล่องนะไอริส
ผมเอายี่สิบหกพี่แล้วก็
เลข
ขอชาโดชาโดเจมแปด
เลขเลข
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าพี่
จดด้วยนะ
ได้ได้ได้พี่ผมคืนก่อนห้าแสน
อ่า ดิด ดิดเอาเท่าไหร่ดิดเอาเงินใช่ไหม
ขอดวงหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ไอดี
ดิดเลขอะไรเอ่อหนึ่งหกสี่ ดิดเลขอะไร
หนึ่งสองสี่ศูนย์ครับพี่หนึ่งสองสี่ศูนย์ครับ
ไอแพทเลขอะไรแพทค่าแต่ง อ่ะแปดแพทเลขอะไร
หนึ่งหนึ่งสองใช่หนึ่งหนึ่งสอง
อ่ะ เฮ้ยมันตีไม่ได้ปะ เฮ้ยมันตีไม่ได้อะ <laughs> ตัวเตี้ยจัด ตีไม่ถึง เออ เป็นไงพวกมึงอยู่ไหนกันตอนนี้
สามศูนย์สามสามเจ็ดเจ็ดนี่รถมันปะ
สามเจ็ดเจ็ดจำไม่ได้วะสามเจ็ดเจ็ด
มันใช่นะ สีเหลืองวะ
สามเจ็ดเจ็ด
มันจอดอยู่แลนเขียวนะ
ตีเหรอ
สามเจ็ดเจ็ด ทะเบียน
สามเจ็ดเจ็ดอยู่ไหน
ทะเบียนตรงด้วย
อยู่ไหนสามเจ็ดเจ็ดอยู่ไหน
เขียว
เอาเด
เขาอยู่ปะล่ะ
เอาเดเอาเดเอาเด
พี่มันใครบ้างก็ไม่รู้อ่ะเฮีย หลายพักหลายพวกกันดิแลนเขียวอ่ะ
เออ
เราจำรหัสรับไม่ได้เหรอพี่โจ
เรียกกันดิใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
อาสามสองหนึ่งศูนย์สองก็อยู่นี่ จอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กลป
พี่อาร์ตลองดูนั่นน่ะไอทะเบียนไอสุลต่าน
ไม่ไม่ไม่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองไม่ใช่นะ
พี่กอนมาอย่าง
โหลพี่
เอาแล้ว
เราไปกินยา
คนชื่อจ่องแจกไม่ได้พี่
วัน วันวันวันนี้ไปเช็คมาแล้วพวกไอ้นี่พวกตู้
โอเค
โยไม่ได้ใช่ครับไปเช็ค
แต่สามเจ็ดเจ็ดอะใช่นะเว้ย
เลขที่เราใส่ไว้แม่งตอนแลนเขียวมันบางทีมันก็มีพวกนั่นแหละพวกตัวมันก็มั่วไปหมด
หมุนนี้หน่อย เออห้ามบอกพาชอนนะไหมดูกัน ไม่เป็นไรถ้ามันแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เป็นไรก็ได้
พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์
Don't worry
เมลการันตีได้
อะไรผมผมจะให้เงิน
เออ
ผมโทรไปก็ไม่รับ
ไอ้เหี้ยกูตีอยู่การันตีใจเย็น
ตีไหมเหรอ
อะไรพี่
เรียกอะไรพี่
เก้าเก้า
เสียงจะร้องเสียงจะร้อง
มีความสุข
เสียงจะร้อง
หนึ่งเก้าเก้า
ตัวเองรอดเต็มกราฟตัวเองรอดเต็มกราฟเห็นคนอื่น
นี่ พวกพวกมันมี จี ที โอ ป่ะสี่ห้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้า
ไม่รู้
ยังไม่ได้จดเลย
สองตัวแล้วเก้าเก้า
ไม่ใช่หรอ
เติมเติมไปสามหมื่นกว่าเยอะกูงอมจัดเลย
พี่พายสามแสนใช่ปะ
สามแสนห้าครับ
เขาขับเข้าไปดิ จี ที โอ อะน้องแม่งนอนตายอยู่แล้วนะในในพาวอ่ะ
พวกมันเหรอ
โดนเลเบลพี่โดนเลเบล
ไอ้เหี้ยโดนเลเวลเลเวลโดน
เร็วไหน
เลเวลไหนเลเวลล่างเลเวลล่างผมจะแตก
แต่พอมาจุกได้หลังเลเบลอะ
จุกใจเย็น
กล่องอะกล่องอะโดดกล่องอะ
จุ๊กอย่างเดียวจุ๊กอย่างเดียวเยอะป้าเยอะป้าบ่อยมาหน่อย
เยอะกับ
ไว้พอยื้อไว้พอ
เออแค่นั้นจุกจุกไป
ผมวอ
เฮ้ยเราเราลงมาได้ป่ะเราลง
เจ็ด
ผมกำลังไปผมอยู่ใกล้แล้ว
เราไปกูอยู่ที่โพ
ยื้อครับยื้ออย่างเดียวพอขึ้นกงขึ้นกล่อง
ไม่ต้องรีบลงนะ รอเพื่อนก่อนนะ
ไม่ต้องเล่น
ดูดูก่อนว่ามันไปไหน
ตัวกี่ตัว
ขอครับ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 ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วครับ ขอบคุณครับ
เป็นไรตายแล้ว
เพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่ยังยังยังอยู่ด้านหน้าพี่
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
เยอะไหมเยอะไหมพี่เยอะปะ
รีบลงนะ
เกือบสิบเกือบสิบ
กำลังไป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 แป๊บนึงกำลังไป
ไหวไหวเพื่อนยื้ออยู่
ไปใจเย็น
เท่าๆเราค่อยลงอ่ะ
รอนะไม่ใช่ว่าลงไปตายทีละคน
เฮ้ยมึงชูเพื่อนกันด้วยนะเว้ยอย่ามัวแต่ด่ามัวแต่เล่นนะ
ไม่เวลาเวลาฆ่าเขาตายอ่ะเอาศพมากัก
ไว้จูไว้จู
ฝั่งฝั่งคอนเทนเนอร์นะ
ความยังความยัง
เออไม่ได้พี่ดูเพื่อนอยู่พี่ดูเพื่อนอยู่
กูอยู่ไกลมากเลย
ไอ้สุดไหนพูดไหน
เพื่อนโดนเข้าไปข้างใน
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
ใจเย็นมันออกไม่ได้หรอก
หน้าคูขี้อะไรวะ
ถึงถึงถึง
ไม่ไม่ไอ้ชนงอยู่ไกลสุดพี่พี่ดำอยู่ไหนอะ
กำลังไปกำลังไป
ศพขึ้น
ไหน
ถึงแล้วเนี่ย
พี่โฟกัสอยู่เดี๋ยวพี่ไล่ให้เพื่อนอ่ะมึงไม่ต้องไอ้นี่
ได้ได้ได้
รอ
ความลงเนี่ย
ถึงเลเวลแล้ว
ตบกักนะ
กี่คนแล้วกี่คนแล้วกี่คนแล้ว
เบลล่าง
ปั๊มอยู่ปั๊มมาถึงหน้าแล้ว
เกโรเชีย
ผมว่าผมว่าลงได้นะผมว่าเราลงได้นะ
เราไปอุ้มนะพี่
กี่คนอ่ะเรากี่คนละ
ไอ้กุ๊กปิ๊กไอ้
มีผมอ่ะมีผม
ไม่ลง
จับผมไปอยู่กูจับผมไปอยู่
มีกูมีกูมีกูด้วย
ไอ้ลงลงลงได้เลยนะ
ไอ้ดับเพลิงกำลังเอาศพขึ้น
ลงเลยลงเลยกูถึงแล้ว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 
ลงไหมลงไหม
กูถึงแล้วกูถึงแล้วกูช่วยไปร้อยนึง
ลงเลยลงเลย
ไหนว่าเพื่อนอยู่ไหนวะกูหาเพื่อนไม่เจอ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ตรงนี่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 กูเจอละ
อ่ากูจะเรา
โฟกัสโฟกัสเพื่อนหน่อยด้วยเพื่อนวอ
เอาเพื่อนนะอย่าลืมเอาออกกักศพขี้รั่วฝั่งหน่อยกูยังไม่ถึง
หายด้วยเพื่อนวอหาย
ด้วยครับฝากด้วยครับจากค่ายทหารจากค่ายทหารกำลังไปครับ
ตื่นมา
ฆ่าเขาได้เอาศพออกตรงฝั่งไหนนี่นะตู้คอนนะตู้คอน
อย่าห่วงบัฟนะเว้ยค่อยบัฟ
ตรงมาตรงตู้คอนนะตรงตู้คอน
เพื่อนเข้าวอด้วยบอกเพื่อนเข้าวอด้วย
หน้าเอาตรงนั้น
ปากมึงดีไอ้เหี้ยปากมึงดี
มึงใครเกิดแล้วเข้าวอเกิดแล้วเข้าวอ
คุยอะไรคุยอะไร
กูตีไม้กูตีไม้
โดนกูตบโดนกูตบตลอดโดน
เฮียเฮียกูมาไม่ทันไรเฮียพวกมึงเอามันหมดเลยสัตว์เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนแป๊บนึงแล้วมึงปล่อยบัวลอย
อาร์มสอง
เดี๋ยวกูกูช่วยบัวลอยก่อนกูช่วยบัวลอยก่อนไม่มีใครเอาบัวลอยเลย ไม่มีใครเอาบัวลอยเลย ไม่มีใครเอาบัวลอยเลยน้องเอ้ย
เอาตามสองขาวหน้าเรเบลเข้าสะพานเรเบลเลย
หัวขาวหัวขาวเห็นไหม
นี่ศพมาเนี่ย
พังแล้วพี่ท็อปมันจะพัง
คอนนะศพมาหน้าคอน
พังพังพังยังยัง
ผมครับพี่ชายผม
หัวขาววิ่งอยู่นะ
ไอเตียว
บอกพวกกูทำแต้มปากผมหลักอยู่เรเบลไอ้ควายคือน้ำหนักตัวเองไอ้
ควาย
กี่รอบ
เงียบแมงหัวดำเงียบแมงเงียบแมงเงียบ
เอานิสัยตัวเองเอานิสัยตัวเองมาด่าคนอื่นเหี้ยควายเป็นเหี้ยอะไรเปล่า
เงียบทำคุยอะไรไอเด็ก
ไอเหี้ยเตียว
ทำอะไร ตรงนี้ครับพี่ดำมาตรงนี้
คุย
เหี้ยเก่งเป็นฝูงนี่ว่ะเก่งเป็นฝูงนี่ว่ะมันมามันมา
เหี้ยกระจอกไอ้น้องไม่ทำอะไร
ไอ้ควายตัวมาเอาควายมาเอาเพื่อนไอ้เหี้ยตายเหมือนหมาเลยไอ้ขยะควาย
เรียกชื่อตัวเองด้วยพี่พี่โทนี่จะได้จำมึงได้เหี้ยควาย
รถมาเข้ามารับรับแลนส้มได้
ควาย
โอ้ยหัวดำเรียกชื่อตัวเองหน่อย
ไอ้ดิม
เรียกชื่อตัวเองหน่อยพี่พี่โทนี่จะได้จำมึงได้
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
ไอสัตว์มึงเอาด้วยบีไม้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ็บนะเว้ยโดนล้อไม่มีไม้โอ้โหจี๊ดเลยนี่จี๊ดเลยแม่งล้อไม่มีไม้ไอ้เหี้ยจี๊ดเลย
เออถ้ามีมาเล่นโง่งั้นกูไม่เอาดีกว่า
จานจานจาน
มีไม้แล้วมันเล่นเป็นกี่ตัวน่ะเห็นโดนเมะฟรีประจำ
เอ้ยมึงดูตรงรถโลสีชมพูกูดิเนี่ยนี่ใครเนี่ยเขาวิ่งหนีมาเนี่ย
ใครให้วิ่งหนีก็
ขาวป่ะหัวขาวป่ะ
มีป่ะมีป่ะ
ตาลเท่านั่นแหละ
ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนวะชุดดับเพลิงอ่ะ
ตรงรถโลสีชมพู
มันมันมันมีผู้หญิงตอนไอ้ที่อยู่ข้างบนอ่ะมีตรงชีสอะมีนะ
มีมีมี
มีนะไอ้ชุดหัวเท่า
โอ้พี่พี่เคยพี่เอาไอ้เหี้ย
เช็คชื่อมันดิเช็คชื่อมัน
เอ้ย
เคยเอาไอ้เหี้ยเสื้อขาวพวกนี้เนี่ยมันล้อผมตีไม้ไม่ติดไอ้เหี้ย
ไอ้สุลต่านขาว
มันบอกผมมันบอกผมพี่ดำดันให้อ่ะ
คือพวกตำรวจคอมไม่ใช่เหรอ
มึงตีไม้ไม่ติดมึงตีเพลินเลยนะไอ้เหี้ยมันด่าผมมึงตีไม่ติดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยผมพี่ดำดันให้ผมเติมไปสามหมื่นกว่า
เหี้ย
พี่พี่พี่มันมามันมาอยู่หลังเลเบลมันวิ่งมันให้เพื่อนมารับ
เฮ้ยมาชนมาดิมาชนมาดิมาชนมาดิแววรถแป๊บนึงไปดิไปดิไปใครเอาแปดแล้วดิ
ใช่ไหมคันนี้ใช่ไหม
เอาเดี๋ยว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 
กูอันนี้กูอันนี้กู
ไม่ไม่ตรงไอ้ตัวตัววิ่งน่ะมันลงลงน้
ตาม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 
ชนกูควันครึ่งเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรควันครึ่งควันครึ่งมึงไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ยแป๊ซี่ไอ้เหี้ยแป๊ซี่จ้า
กูฉุนเลยกูฉุนเลยกูฉุนเลย เล่นทีเผลอ
ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไปไปน้ำนี่ลงน้ำไปแล้วควายดำคน
พี่เฟยไปด้วยพี่เฟยไอ้เหี้ยนี่แม่งล้อผม
ศพมาดิมึงศพมาดิมึงศพ
ผมเอาไป
ควาย
มันจมน้ำตายเหรอไอ้เหี้ย
ไม่มันน่าจะดำมันน่าจะดำจมน้ำตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึงอันนี้กูอันนี้กูมาไอตัวนั้นอ่ะ
มันหลุดจังวะ
ไอ้ผมมันนี่ผมผมมันน้ำเงินอ่ะสองสีอ่ะดำน้ำเงินอ่ะ
หายว่ะไอ้เหี้ยหายว่ะ
อยู่ใต้เรือเปล่าข้ามอีกฝั่งแล้วไม่ปล่อยไป
แม่งเอาไก่ไปกิน
พี่ดำอย่าทิ้งผมนะผมมีรถนะพี่อุ้มผม
เออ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 
เคยปก
ตีดิมามึงไอ้ใครมึงตีกูอยู่ไม่ใช่หรอมึงตีไปดิ
ตกน้
ตีเลยตีเลยตีเลยกูอยู่มึงตีกันเลยกูอยู่เลเวลล่างเนี่ย
พี่พี่เอาศพออกมา
ไอ้เหี้ยพวกมาเฟียรถโลมกลับไปฟาร์มมันต่อไปไอ้เหี้ย เปรี้ยวตีกันเหลือเกินแต่ละคน
ใครอยากอุ้มอุ้มได้นะเอาออกมาสอง
พี่จาอยู่ไหนพี่จา
ไม่เป็นไรครับพี่ผมมาจาก
มาดิมาดิเราไปทำหน้าที่ของเรากันดีกว่าดีกว่า
ไม่มีว่ะไม่ไม่มีเลยไม่มีเลย
ใครมีไหมใครมีไหม
ขาดอะไรขาดอะไร
ไหนเรืออยู่ไหน
แล้วเมื่อกี้ไอ้บัวลอยบอกมันโดนมันตายไม่มีใครหาศพมันสักคน
น้ำมันขึ้นฟาง
มีมีใช้ใช้รถเจมให้ผมยืมไหมครับผม
เท่าไหร่
แปดเก้าเมตรครับเก้าเมตร
เลข
บันไดไม่เจอครับ
หนึ่งสองสี่ศูนย์ครับพี่ ผมครับ
ทำกล่องตีพี่ดำยี่สิบหกกล่องพี่ดำคิดไงราคา
คืนคืนไปกล่องตี
ได้ไปละ
โอเคพี่
ผมตีแป๊บนึง
โอเค
พี่ก๊อตเลขอะไรครับส่งตังค์ครับ
ำไปถังป๊อปคอร์นปะ
อยู่แล้วมั้ง
น่าจะฟามิงโก้ฟรีนะเนี่ย เพื่อนเรามา
ไหนบัวบัว cover พี่หน่อยดิ
เอ้ยเดี๋ยวเอาไดมอนด์ขาวให้ กัจจิไปขาย
โหลพี่แล้วมีใครอุ้มไม่ดับเพลิงวะ
ไม่เจอว่ะ
ดับเพลิงมันอยู่ข้างนอกอ่ะพี่ฆ่าไป
โอ้ยถ้าเจอมันเปรี้ยวมันไปอีกตัวนะไม่งร้
โโอ้
โหพี่ใส่ยับเลยน้อง เนี่ยแม่งล้อตีไม้ไม่ติดไอ้สัตว์แล้วตีไม่ติดจริงด้วยแปดสิบสามทีแหละ
ไอ้เหี้ยกูก็โดน
ไอ้แม่งสวนอย่างง่ายเลยไม้พวกแม่งอ่ะเหมือนไม่เป็นอ่ะ
มันไม่เป็นไง
โอ้มีมันแทงกันเองอ่ะ
โดนจี้ปม โดนจี้ปมไอ้เหี้ยเฮ้ยอันนี้ใช่วะเนี่ยหัวเหลืองเนี่ยใส่ชุดเนี่ยกรรมกรเนี่ย
บัวเช็คบัตรดิบัวกรรมกรหัวเหลืองอะ
กูปั่นจีหมอแม่งเลยแหละหมอแม่งถามเห็นศพไหมกูบอกมีคนอุ้มไป
เทียนชื่อ
มึงมีไม้กี่คนแล้วเพิ่งขึ้นมาเยอะอย่างหลายคนแล้วปะไอพวกกองไอพวกไอไอพวกไอตี้ไอตี้ไอตี้กองหน้ามึงมีกันหมดอย่างตี้กองหน้าเนี่ย
ยังพี่
ใช่ยังนะกองหน้า
เออโถ
มีมีสองชิ้นอ่ะกองหน้า
ใครว่าสอง
แปดสิบทีแล้วพี่
กูกูอ่ะสองชิ้นกองหน้า
อ๋อมึงมีมาแล้วใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่ามีมาเชกับมีด
อ่ะถ้านับคนตอนเนี้ยที่มีไม้อ่ะมันมีแค่พี่ดำอาเฟยไอดีมไอลิสสี่คน
ตีเหรอไม่น้อยจังวะ
ดวงเราดวงเราแย่เลย
อย่างนั้นก็มีตั้งสี่อันเลยนะพี่
จ้าอยู่ไหนอะ
ตกโบนอยู่ดิ
เห็นก็เยอะเลย
ถ้าถ้าถ้ากูเรียกมึงมาทันไหม
มึงอยู่ไหน
ใครอยู่ทั้งวันทั้งคืนบ้างวะมึงมาเอา diamond คาวกูไปขายหน่อยดิ
มากิโลเนี่ย
มีใครอยู่บ้างใครชอบขายของมานี่ดิใครอยู่ใครชอบขายของมาเอา diamond คาวไปขายหน่อยดิ
ไม่กล้าโพสต์แล้วพี่ผมกลัวช่วงนี้ผมไม่ค่อยกล้าโพสต์รับของอะไรกลัว
ตอนนี้น่าจะขายง่ายสุดคือบัตรอีโคอะ
ไอ้น้ำกลัวโดนหลอก
ไปอีโคขายได้เท่าไหร่
ใช่ไหมเนี่ย
แม่กลัวโพสต์ลูกกะหรี่
สองปะแบบตั้งก็ตั้งไว้ก่อนแล้วก็รีบตั้งหมื่นหนึ่งน่าจะเป็นคนเอาเลย
อะไรนะพี่แลกรถหน่อย
ก๊อตอยู่ไหมเนี่ยพี่ก๊อต
ตอนนี้
ไปแล้วเหรอ
บัตรอีโคมันน่าจะเกินอะรอสักพักนึงแล้วมันก็เลทกลับมาเท่าเดิม
พอเอ็กใหญ่ใช่ปะเออพอเอ็กใหญ่เนี่ยไม่งอาวุธเลยการันตีเลยใช่ปะพอเอ็กใหญ่พอเอ็กใหญ่
แกน่าจะไปหากันสองรอบหน้าก็ได้
เนี่ยพี่อยู่ข้างหลังอ่ะพี่ดิ
อะไรวะ
สรุปแล้วเงินเงินเราส่งวันละเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
สองร้อยสองร้อย
สองแสนสองแสน
เนี่ยพี่อยู่ด้านหน้าเลย
ผมอยู่ข้างหลังอ่ะพี่
อ้าวแล้วพี่ให้ก่อน
ไอเจฟไม่อยู่
ก็ของเมื่อวานด้วยป่ะพี่
รวมเมื่อวานไงพี่
ไหนวะออดี้สีขาว
ของเมื่อวานหกแสนพี่
สี่แสนนี้สองแสน
อ๋อเมื่อวานคือสี่แสนเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เมื่อวานสี่
ให้อยู่เบลล่างมีข้าว
บอดี้เหรอ
นะครับขอออกไปเป็น
ไปเจอนู่นได้ไหมโคเวอร์ด้วย
พี่เองอย่าพึ่ง
ลูปต่อลูปต่อเผื่อเจอ
อ่าสุสานแก๊งแก๊งเสือลาย
เสือลายไปเล่นกับเสือลายกันปะเสือลายเยอะ